เราจะนึกถึงสุขภาพหรือไม่ว่าจะเป็น
ภาษาไทย
mental หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราคุยกันสักเล็กน้อยนะคะตอนนี้มันประมาณเอ่อหนึ่งทุ่มห้าสิบสองเนาะพี่โทนี่จะ
นัตตี้ นัตตี้อะไรนะ
นัทตี้
เขียนไงอ่ะ
นัทตี้เองค่ะ
ที่เอง
พันแปดสิบด้วย
ชัดไหม
ชัดมาก
นี่นี่ไม่เห็นมีไลฟ์เลย โอ้ไลฟ์ด้วย สุดยอดเลย โอ้โหชัดอะไรขนาดนี้ นัด
อืม
พันแปดสิบเลยนี่มัน สี่เค แล้วมั้ง
พันแปดสิบ
นู่นน่ะ
แค่พันแปดสิบ
นี่ใส่โลโก้เหรอ หัวใจเนี่ย
มันให้ใส่หัวใจอ่ะ มันให้ใส่รูปได้ใส่อะไรได้นี่ไงมี
ก็ถึงพ่อถามว่ามันใส่ได้ไหมพ่อจะได้เอามาใช้เวลาไปไลฟ์สดข้างนอก
พ่อจะเอาอะไรมาใช้
เอาแอปเนี่ยพ่อจะไม่ผ่าน YouTube เลยพ่อจะผ่านแอป
ไม่มีมันใส่ได้ละมั้งต้องลองใหม่ชัดไหมหน้าพ่อ
ใส่นี้ได้ก็เท่ากับ ชัดมาก ชัดมากจริงอ่ะ สวัสดีครับ
พันแปดสิบ แค่พันแปดสิบ มันให้ใส่หัวใจ
มีวันที่ขึ้นด้วยนะ
ก็นัดใส่วันที่กับเวลา
โอ้โห นั่นแหละ
พ่อจะเอาอะไรมาใช้
หน้าใสขนาดนี้
ดูท่านาราสา มันใส่ได้ละมั้งต้องลองใหม่ชัดไหมหน้าพ่อ แล้วดูความละเอียดดิ
ละเอียดมาก
ดูความละเอียดในนั้นดิ
พันแปดสิบ
อืมพันแปดสิบ
ขึ้นพันแปดสิบเลย
ก็มันขึ้นว่าพันแปดสิบมันให้เลือกสูงสุดแค่พันแปดสิบ
นี่
มีคนดูหนึ่งคนด้วยใครไม่รู้
ก็พ่อเนี่ย
อ้าว
ขนาดนั้นไลฟ์สดตรงนี้
บ่าวต่อยสวัสดีครับพี่ บ่าวต่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทดลองทดลองโทรศัพท์
ทดลอง
ก็มันขึ้นว่าพันแปดสิบมันให้เลือกสูงสุดแค่พันแปดสิบ มีคนดูหนึ่งคนด้วยใครไม่รู้
สองคน สองคนแล้ว ทำไมช้าจัง เอ่อมีเบาต่อยกับพ่อ
บ่าวต่อยสวัสดีครับพี่ บ่าวต่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ
เสียงทำไมชัดขนาดนี้
ทดลองทดลองโทรศัพท์
ใช้ได้น้องนั้นเดี๋ยวไปลองอีก
ลองที่ไหนเอาใครไปลอง
เอาอันนั้นเนี่ยลองดูใส่โลโก้ที่ได้มา